อืม นี่ก็ว่าผ่านไปนานอยู่นะ แต่ทำไม เวลามันผ่านไปแค่สิบนาทีเองอะ เหมือนรอไปชั่วโมงเลย เคยเป็นไหม เวลาที่เรากำลังรออะไรบางอย่าง อย่างใจจดใจจ่อ เวลาที่เราแบบหันไปดูนาฬิกา หันแล้วหันอีก มันทำให้รู้สึกว่าเหมือนเวลามันเดินช้ากว่าเดิมมาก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  สาเหตุนั่นก็เพราะว่า สมองของเรากำลังคาดหวังให้เวลามันผ่านไปเร็ว ทำให้เวลาที่เรากำลังโฟกัส จับตามองกำลังแบบว่า โอ้โห จ้องแบบตาจะถลนเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่าเวลามันนานขึ้นนั่นเอง ฮ่า มันก็เหมือนกับเวลาที่เรา รอแชทใครสักคน แล้วหัวใจก็ว้าวุ่น แล้ว รู้ตัวอีกที ทั้งวันนั้นเขาก็ไม่ทักมาเลย เมื่อไหร่เธอจะตอบแชทเรา ตอบเดี๋ยวนี้เลยนะ รอมาตั้งนานแน่ เดี๋ยวก็โกรธเลย